สวัสดีค่ะชาวราศีตุลทุกท่าน ในคลิปนี้ก็เปิดไพ่ทายดวงในเดือนมิถุนายนนะคะ ราศีตุลธาตุลมสัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปตราช่างนะคะ เป็นคนที่รักอิสระนะคะ แล้วก็รักความยุติธรรมชอบช่วยเหลือคนด้วย โอเค เรามาดูไพ่กันดีกว่านะคะสำหรับเดือนนี้ตัวตนของท่านนะคะไพ่ทาโร่ ตัวตนของท่านก็จะได้เป็นไพ่King of Swords นะคะ ก็เป็นราชาถือดาบ ก็คือเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แก้ปัญหาอะไรได้ดี เป็นนักคล้ายๆว่านักทำงานได้เก่ง เป็นนักสู้ประมาณนั้นนะ แล้วก็เป็นไพ่กลับหัวก็อาจจะเดือนนี้อาจจะมีอะไรที่ไม่ถูกใจประมาณว่าค่อนข้างจะดื้อๆนิดนึงนะคะ คล้ายๆกับว่ามุทะลุบ้างนะคะ ไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ ที่เป็นตัวตนของท่านก็ได้ไพ่ที่ดีเนี่ยเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ เดือนนี้ก็อาจจะมีโชคลาภนะคะ โชคลาภจากการเดินทางจากมรดกนะคะ จากบ้านที่ดิน การเช่าซื้อนะคะ รวมถึงอาจจะเป็นพวก เกี่ยวกับสำหรับบางคนที่เล่นหุ้นอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ผลกำไร จากสิ่งเหล่านี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้เดินทางหรือว่าได้ไปเจอกับคนรักเก่าหรือว่าเพื่อนเก่านะคะ สถานที่เก่าๆนะคะ และเดือนนี้ได้ไพ่ Wheel of Fortune ถึง2ใบนะคะ เป็นไพ่ตั้งตรงด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะทายได้เลยนะคะ ประมาณ 90% นะคะ ก็มีโชคนะคะ เราดูจากตัวอื่นด้วยนะคะ ตัวอื่นเขาก็มีไพ่เงินเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือตัวตนของท่านนะคะ แล้วเรามาดูไพ่ใบสุดท้ายนะ ไพ่สรุปก็จะได้เป็นไพ่2ถ้วย 2ถ้วยนะ ถ้วยก็คือเกี่ยวกับทางด้านความรักนะคะ เป็นหญิงชายยื่นถ้วยกับกันนะคะ แล้วก็เป็นความรักเขาจะหมายถึงความรักชู้สาวและแฟนอะไรพวกนี้ แล้วก็ยังหมายถึง ความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะ มันเป็นไพ่กลับหัวนะคะสำหรับเดือนนี้ก็นอกจากมีคนมารักแล้วก็จะนำความวุ่นวายเข้ามาให้เราบ้างนะคะ ข้างล่างออกมานะคะเป็นภาพ เด็กถือเหรียญนะคะ ก็จะได้รับเรื่องได้รับคล้ายๆกับว่า คนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยจะนำสิ่งหรือนำความสำเร็จมาให้เรานะคะ บางทีก็ เขานำมาเป็นตัวพาหะที่ทำให้เราได้โชคได้ลาภขึ้นมา บางทีก็เป็นตัวของเขาเอง อาจจะเป็นบุตรบริวารของเรา นะคะ ที่ทำให้เรามีความสุขนะคะไพ่เหรียญนะคะ รวมถึงเงินทองด้วยนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นสรุปคร่าวๆนะคะ แล้วก็เราจะมาโฟกัสที่ไพ่นะคะที่มันเหมือนกันนะคะ ก็คืออันแรกก็เป็น Wheel of Fortune นะคะ ก็จะมีโชคลาภนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นThe World นะคะ เทวดาคุ้มครองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ ไปที่ไหนมีปัญหาอะไรที่ว่าเราคิดว่าเอ๊ะจะไม่รอดแล้วก็มักจะมีเสียงกระซิบหรืออะไรเข้ามา คล้ายๆกับว่ามาคอย แนะนำสิ่งที่ดีๆให้กับเรานะคะ หรือบางทีก็อาจจะเป็นรูปธรรมนะคะ เห็นเป็นคนที่มาคอยช่วยเหลือเรานะคะ อันนี้ก็คือไพ่ที่เหมือนกันคู่หนึ่งนะคะ ก็คือ The World ถือว่าเดือนนี้ดีนะคะ อีกใบนึงก็จะใช้ Keyword เขาจะใช้คำว่า universe นะคะ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะคะยังหมายถึงผู้งานต่างประเทศด้วยนะการได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ ความโชคดีด้วยนะไอ้ตัวนี้ อันนี้ไพ่ใบที่สองไอ้คู่ที่สามก็คือไพ่ The Star นะคะไพ่ The Star ก็หมายถึงความการปลีกวิเวกนะคะ การได้ไป อยู่คนเดียวการไปปฏิบัติธรรมนะคะสำหรับคนที่มี คนรักเดือนนี้อาจจะค่อนข้างจะห่างๆกันหน่อยนะคะ อาจจะมีเหตุที่แบบว่าเราห่างกันไปนะคะบางคนก็อาจจะได้โชคลาภเกี่ยวกับของสวยๆงามๆ พวกของฟุ่มเฟือยนะคะหรือบางทีก็ เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการจัดบ้านนะคะ เสริมสวยเสริมความงามให้กับตัวเองนะไพ่ The Star The Star นี่ก็เป็นรูปผู้หญิงนะเทน้ำลงไปก็คือการปล่อยความทุกข์ออกไปนะคะก็จะได้มีความสุขความสงบ ก็มีความสุขดีเหมือนกันนะคะนอกจากมีโชคลาภมีเงินมีทองอะไรก็ยังมีความสุขทางด้านจิตใจด้วยนะการปล่อยวางนะคะอยู่ในตำแหน่งของกัมมะด้วยนะ ไพ่ The Star เนี่ย ก็ แล้วเดือนนี้ก็มีไพ่ Hermit กลับหัวนะ Hermit ก็เป็นฤาษีนะ เดือนนี้ก็มิถุนายนนี้อาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็อาจจะได้ไปเพิ่มพลัง ให้กับตัวเองนะคะพลังบวกให้กับตัวเองอย่างมากมายเลยนะ ก็มีความสุขอีกอย่างนึงค่ะ อันนี้แล้วเรามาดูไพ่โชคลาภได้ไพ่ Hierophant ก็เป็นไพ่พระอีกเหมือนกันนะแต่ไพ่ใบนี้นะก็จะแทนด้วยคล้ายๆกับคนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้อ่ะ คล้ายๆกับธรรมชาตินะธรรมะคือธรรมชาตินะ ก็มีโอกาสเลยนะอาจจะได้ไป ปฏิบัติธรรมเพิ่มพลัง นะทางด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็คือ โชคลาภนี่ก็คืออาจจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งนะคะ บางคนก็อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศอะไรพวกนี้การแข่งขันหรืออะไรพวกนี้ ก็จะประสบความสำเร็จข้างบนก็เป็น Chariot ก็หมายถึงการแข่งขันการเดินทางนะคะ ข้างๆก็เป็น Magician นะมีคนจะคอยช่วยเหลืออาจจะได้เลื่อนตำแหน่ง ได้โยกย้ายงานนะคะ Magician นะคะ อยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคนะคะก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งของมรณะนะคะการเดินทางก็มีความวิตกกังวลนะได้ไพ่ The Moon นะคะ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้เราวิตกกังวลมากขึ้นนะคะมรณะนี่หมายถึงการเดินทางนะไม่ใช่หมายถึงการแบบ งานขาวดำอย่างเดียวเขายังหมายถึงพวกเกี่ยวกับการเดินทาง ก็มีเรื่องวิตกกังวลพอสมควรนะคะก็ อยู่ใกล้ๆกับ Strength ด้วยนะคะ Strength ก็เป็น รูปผู้หญิงเก่งจริงๆก็หมายถึงคนที่เก่งแต่เขาจะแทนด้วยตัวผู้หญิงอ่ะเป็นผู้หญิงที่มีความเก่งไพ่กลับหัวมันหมายถึง บางทีก็หมายถึงการโต้แย้งอะนะการทะเลาะอะไรเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะคะอยู่ในตำแหน่งของปัตตนิปัตตนิก็เป็นเกี่ยวกับคู่รักอ่ะ คู่ครองบางทีก็หมายถึงหุ้นส่วน ลูกหนี้เจ้าหนี้อะไรพวกนี้คนที่เราต้องติดต่อด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นความรักก็อาจจะเป็น เนี่ยแหละมันเป็นได้หลายอย่างนะคะแต่ก็คือคล้ายๆก็ ต่างคนต่างใช้เหตุผลของตัวเองเป็นหลักอะเนาะ มีไพ่อีกอันหนึ่งอันนี้ไพ่ Strength นี่ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้เขาคล้ายๆกับว่าเขาให้ระวังเกี่ยวกับการใช้อารมณ์นะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เหตุผลนะคะและไพ่อีกใบหนึ่งที่ให้ระวังนิดนึงก็คือไพ่ Justice กลับหัว Justice ก็เป็นพวกเกี่ยวกับความยุติธรรมนะคะ พวกคดีความกฎหมายบัญชีหรือพวกธุรกรรมทางด้านบัญชีอะไรพวกนี้เนาะ บางทีก็จะหมายถึงเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับการเงินนะพวกเครดิตอะไรต่างๆเป็นไพ่กลับหัวก็จะนำปัญหามาให้นะคะ แล้วยังหมายถึงพวก Justice เนี่ยก็จะหมายถึงคือคล้ายๆกฎระเบียบอะไรใหม่ๆพวกระบบอะไรที่เราอาจจะ เข้ามาที่คล้ายๆกับว่านำปัญหาบางที ก็คล้ายๆกับว่าเราอาจจะต้องเรียนรู้กับระบบใหม่ๆนะคะ Justice นี่ก็ยังหมายถึงความยุติธรรมกลับหัวบางทีบางคนก็อาจจะมีความรู้สึกว่า ไม่ค่อยแฟร์กับชีวิตของเราอาจจะมีเรื่องติดขัดนะคะบางทีก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ มันเหมือนกับเป็นระบบอะตัว Justice เนี่ยมันเป็นระบบต่างๆนะคะรวมถึงพวกระบบเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรพวกนี้มันอยู่ในตำแหน่งของพันธุนะ บางทีก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องมรดกอะไรต่างๆนะคะ ที่จะทำคล้ายๆมีทำให้เรารู้สึก ต้องแก้ปัญหาอย่างนี้ดีกว่า บางทีอาจจะเป็นเรื่องแบบ smooth นี่แหละแต่ว่าก็จะทำให้เราจะต้องเหนื่อย โอเคก็น่าจะมีตามนี้นะอ๋อมีไพ่นี่มีไพ่แปะคาถาเข้ามาแล้วก็จะมีอะไรที่เข้า แปะคาถาเขาหมายถึงพวกมือถืออินเทอร์เน็ตเครื่องใช้ไฟฟ้านะมันเป็นกลับหัวก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายทางด้านนี้นะบางคนอาจจะซื้อมือถือใหม่นะคะ รวมถึงอาจจะมีเหตุการณ์อะไรใหม่ๆเข้ามา อย่างรวดเร็วนะคะอย่างรวดเร็วตั้งรับไม่ค่อยทันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีก็ได้นะคะ หรือเป็นการตัดสินใจอะไรใหม่ๆนะคะรวมถึงงานใหม่ๆที่เข้ามานะคะ โอเคอันนี้ก็คือ มีไพ่7เหรียญเข้ามานะคะ7เหรียญนั่นก็เป็นเงินทองนะคะสิ่งที่เราลงทุนไปนะคะอาจจะได้รับนะคะแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยเราก็ ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะบางทีเขาก็ค่อยๆเข้ามาแหละแต่ว่ามันไม่ทันใจเรา เราเป็นพวกวัยรุ่นนะอะไรต้องรวดเร็วนะคะ เป็นยุคใหม่นะคะ โอเคอันนี้ก็เป็นไพ่ทาโร่ทั่วๆไปนะคะที่ทายใน1เดือนเรามาเปิดไพ่ออราเคิลดีกว่านะคะเพื่อจะได้ คล้ายๆกับว่า ไพ่ออราเคิลนี่ก็จะมาเปิดมานะคะได้ไพ่เบอร์38นะคะก็เป็น to be fair นะคะก็ ความเท่าเทียมความยุติธรรมนะคะเป็นรูปผู้หญิงนะคะมีตัวนกฮูกอยู่ข้างบนนะคะ มือก็ถือหมวก2ใบบางเนี่ย ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความยุติธรรมนะคะบางทีมันหมายถึงความเท่าเทียมกันนะคะที่เราอาจจะ อยู่ในช่วงนี้เราอาจ จะรู้สึกว่าเอ๊ะอะไรมันไม่ค่อยแฟร์สำหรับเราเท่าไหร่นะคะมันได้เป็นไพ่กลับหัวนะคะ ตัวเลขของเขาคือ38และเลขตัวนี้ก็หมายถึงความค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยก็เครียดนะ3ก็อังคาร8ก็ราหูนะคะ ตามรูปไพ่เขาหมายถึงว่าเดือนนี้เราอาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปช่วยเหลือคนที่ว่าเราเข้าไป คนที่มีความสำคัญสำหรับเราในเดือนนี้นะคะ อาจจะไปคล้ายๆกับว่า เขาอ่านตามไพ่เขาจะบอกว่าเหมือนกับว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรมเจอเรื่องที่ไม่ยุติธรรมหรือเจอเรื่องที่ไม่แฟร์เราก็พยายามที่จะแบบ เข้าไปจัดการอะไรให้ได้อะไรแบบนี้และส่วนที่สิ่งที่เราจัดการส่วนใหญ่ก็ เพื่อคนอื่นด้วยอะไรพวกนี้ประมาณนั้นนะเนาะ ก็รวมความแล้วว่าอาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะคะ อาจจะมีเรื่องให้เราต้องทำอ่ะแต่ไม่เป็นไรอะเนาะเพราะว่าเราก็ได้ ไพ่ที่มันแบบ คนเก่งอยู่แล้วนี่เนาะคิงถือ ดาบอันนี้คิงถือดาบบางทีเขาให้ระวังคนที่มี power กับเรานะ อาจจะนำปัญหามาให้กับเราด้วยก็ได้นะคะแต่ไม่เป็นไรมีเทวดาคุ้มครองด้วยนะคะ แล้วก็การไปไหว้พระก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามีไพ่ Universe อันหนึ่งก็เป็นไพ่กลับหัวนะคะ ไปเสริมพลังให้กับเทวดาประจำตัวหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะโชคดีนะคะแล้วไพ่ Hierophant ซึ่งหมายถึงพระสังฆราชเนี่ยนะคะก็ยังอยู่ในตำแหน่งของโชคลาภนะคะ คล้ายๆกับเขาบอกว่า ยิ่งทำสิ่งที่ดีๆนะมันก็จะเสริมดวงเป็นแต้มบุญให้เราเนี่ยดึงสิ่งที่ดีๆเข้ามาได้นะคะ เดือนนี้ก็ถือว่ามีเงินมีโชคลาภเข้ามานะคะ แต่ก็อาจจะมีอะไรจุกจิกจุกจิกให้เรารู้สึกหน่อยๆนิดๆนะคะมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะคะ โอเคก็น่าจะมีตามนี้นะคะ มีคำแนะนำหรือคอมเมนต์อะไรก็เขียนมาได้นะคะในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ